งอยู่
ได้สองรอบใช่ไหม รอบแรก
สามสามอีกแล้ว
ดอกเดียวก็พอแหงนะครับผม
สวีดัสสวัสดีมาพอกับบ่าวห้างอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวงานออกพรรษาที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ มาดูฝีมือการยิงเป้าของเมียประธานห้างนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ งานไหนงานนั้นตุ๊กตาต้องเต็มรถกลับบ้านทุกครั้งนะครับ ที่มาเที่ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง ครับปลาหลอดไฟใส่ลูกโป่งนะครับ ผมนี่ไฟไม่ธรรมดานะครับเขาหากินตามงานวัดนะครับ ผมเอาพี่น้องเบิ้งเด้อ
สามลูกสามลูกครับสามลูกสามลูกสาวบาท
เอาสิ
ได้ลูกเดียว เขาอันดับแรกต้องหาเหลี่ยมก่อน
อ่าครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาเลยครับ นี่ หลับตาฟังเสียงครับ มามาไฟผมลูกหนึ่ง
หมดได้อยู่เว้ย เออมันเป็นบรรยากลอย่างหนึ่งนะ เฮ้ย
โอ้ได้เสยมา
คุณทำยังไงวะ
ประธานเห็นมาแตกนี่
โอ้โหผมยอม ได้เลยตัวเออ
ได้ครับได้หนึ่งตัว
มานี่มาเรียกมานี่มาเรียกเลยเลยได้แล้วนี่
ได้แล้ว
เอาสีไหน
ท่านประธานได้ตัว
เออแปลกเลย
ตัวไหนครับ
เอาตัวไหนครับ นี่เอาลิงเอาลิงโอ้โห นี่มี เอาหลอดก้นหลอดไฟลงประตูดึกสองอันบ่เขาพ่อประธานมาดึกอันเดียวโป๊กแตกเลย นี่ให้ลูกแล้วโอ้โหตุ๊กตาเยอะเลยวันนี้มันนี่
นี่บั้งไฟพญานาคเทว อำเภอบ้านแพงนครพนม
สุดยอดเลยครับนี่ฮะ
มาครับต้องการยิงเนี่ยต้องไฟมีค่าเท่านั้นครับชั่วโมงนี้เดี๋ยวผม ยังอ่อยให้กูขึ้นล่ำให้มึงก็ยังดี
ขอบใจมาก
อ่าดูฝีมือไฟนะครับ ไม่ธรรมดาการยิงนะครับผม
ได้เหรออยู่นครมันมี
ไอ้ไฟ
อะไร
นู่น
มันเป็นปืนยาว
เออปืนยาวก็ยืนยิงได้
หลับตาก็โดน
หลับตาฟังเสียงเลยนะครับไม่พลาด โอ้โห คุยคุยเยอะ โอ้โห ตัวไฟครับ
ฟังนะครับการเล่นผมเนี่ย
ผ่าน
เกิดมากับงานวัดโตมากับงานวัด
ไม่ธรรมดา
การเล่นพวกนี้สมัยก่อนผมจะปาแล้วเอาตุ๊กตาไปขายต่อ
ว้านี่
รายได้ผมก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ผมไม่อยากหวนคืน
อ๋ออันนี้ทำเป็นวิทยาทานให้น้องๆ
วิทยาทานให้น้องดูว่า
เขาการจับเป็นไงการ
ตัวถ่วงเราต้องใช้แรงโน้มถ่วงนี่อันนี้เหล็กไว้แล้วก็ประมาณนี้มันจะไปแล้วก็ปล่อย
นี่ดูนะครับดูดู
เจ้าห้าห้าให้ดู
อย่ากระพริบตาครับ
เห็นแล้วห้าห้ามาแล้ว
อ่าเลือกหมายเลขได้ด้วยไฟนะไม่ธรรมดา
เด้
ไหน
น่ะ
เออโอ้เส้นดำครับผมโอ้คุณ
อันนี้อันนี้ผมจะลองลองเทคดู
อ่าลอง
ดอกสองไม่รอด
ลองอ่าดอกไม่พลาด ไม่พลาดนะนี่ดูดูอย่ากระพริบตาครับน้องๆนี่
เย้ ห้ ห้า
ห้าห้าจริงๆด้วย หยุดหยุดครับห้าห้านะครับโอ้โหไฟไม่ธรรมดา
โอ้โห
โอ้มันไม่ธรรมดาจริง
เป็นเป็นวิธีเพราะผมหากินมากับงานวัด
อ่าผมผมขอได้ไหมทีนี้เหลือเลยอีกอันหนึ่ง
อ่าคุณ ผมได้แล้วห้าห้าผม
อ่าคุณจับจับกล้องให้ผมหน่อย
ครับจริงเพราะว่าการเล่นมันง่ายๆเองแต่อย่าว่าอย่าง
อ๋อเห็นเห็นใจพ่อค้าเนาะ
อ่า
อะไร
ไอ้ขอคืนสักยี่สิบได้ไหม
เอา เรียกขอคืนเลย
มันหมดไปเยอะอะสิ
เหรอ นี่นะครับผม ครับมาดูนะครับนี่การปลานะ
เที่ยวได้สองสองกับศูนย์ศูนย์
ดูไฟก่อนเอ้ยไฟเดี๋ยวผมเอง
สองกับศูนย์ศูนย์
แม่ค้า
ได้สองเทียนรอศูนย์ศูนย์อ่ะ
ยังไงครับนี่ นี่
มันยังกระเด้งอยู่
ไอ้ยังครับ
ได้สองรอบใช่ไหม รอบแรกของเอ
โอ้
สามสามอีกแล้ว
ดอกเดียวก็พอแหงนะครับผม เอาดอกเดียวพอ
สามสาม
ดอกเดียวพอ
นี่เอาไปแม่สามสามได้แล้ว
ครับผม เอา น่าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ตัวไหน
เอาเลย
ศูนย์ศูนย์ โอ้ลูกผม
โอ้ผมแม่นเลย
ก็มาดูพิธีบวงสรวงนะครับ ประธานห้างกับไฟมีค่านะครับ และได้รับเชิญมา ร่วมพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ด้วย และก็มีมิสแกนนะครับ มิสแกนสระบุรี แล้วก็มาจากกรุงเทพนะครับ น้องมะปรางนะครับ และก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอบ้านแพงมากมายนะครับ มาในพิธีนี้ ระหว่างที่รำบวงสรวงอยู่นะครับ ทันใดนั้นก็ดูเหมือนฝนจะตั้งเค้ามาจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ผม ดูเมฆท้องฟ้าวันนี้ก็เป็นใจไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ ผมนี่ลมก็เริ่มมาแล้ว น้ำก็เริ่มมีคลื่นนะครับ จากที่สงบนิ่งอยู่ ก็กลายเป็นคลื่นแบบที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนเรื่องปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวประธานห้างเองก็ไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่ามีอยู่จริง คนที่ไม่เชื่อก็จะดราม่าเนาะ แต่ถ้าบอกว่าไม่มีอยู่จริง คนที่เขาเชื่อเคารพสักการะเขาก็จะมอง ในอีกรูปแบบหนึ่งก็อาจจะดราม่านะครับ ประธานห้างก็เลยขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมดีกว่าเนาะ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่นะครับ ก็จะได้รับอานิสงส์จากประเพณีนี้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือเกิดความรักความสามัคคีในกลุ่ม ชุมชนที่ติดลำน้ำโขงนะครับ แม่บ้านที่มารำก็ล้วนแต่เป็นคนในพื้นที่ทั้งนั้นนะครับผม
สวัสดีค่ะยูว่าเฟิร์นนะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร โอ้สวยหวานมากๆเลยนะคะ มาครั้งแรกนะคะประทับใจมากค่ะ ทุกคนน่ารักมากนะคะ ลมแรงมาก
วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้นะครับผมบั้งไฟพญานาคนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็จะเกิดทุก สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปีนะครับ ก็ตรงกับไหลเรือไฟงานประเพณีของจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ก็ขอมอบทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ดูเอานะครับ ผมเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ